สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับบัดนี้ มื้อนี้บ่าววันได้เป็นพะโล้หมูสามชั้นตุ๋นยาจีนเอาแบบนุ่มๆนะครับเนาะ คุยกับแจ่วซีฟู้ดแกล้มผักสด อื้อหือ พี่น้องครับ คิดอยากพะโล้หมูครับพี่น้อง ก็เลยใส่สามชั้นโลด โลกว่าครับ สองชิ้นนี่พี่น้อง เอามาแซ่บๆนำกัน คุยกับซีฟู้ดนี่คักๆโลด อู้ย คักแท้เนาะ นี่ อื้อหือ ตำเองรสจัดๆแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ มาครับมา อื้อหือ ป๊าด จ้ำแฮงบ่ได้เด้ เดี๋ยวมันเฟียดออก อื้อหือ ป๊าด <coughs> ปาดโธ่ ดอกนี่ลงคออายะเลยพี่น้อง ปาด <coughs> จวดขนาดบัดนี้ เอ้า ก็คักโลด โอ้ย ใส่เข้าไปนี่ แซ่บๆ ถ้าได้สมัครก็สมัครยาวโลดเด้ แซ่บ ข้างใน โอ้ย น้ำจิ้มนี่คือแซ่บบักคักเลยครับพี่น้อง <coughs> โอ้ เครื่องสมัครแล้วก็ <coughs> มันโพดกะเลาะออกครับพี่น้อง มันนี่มันไหลมา แซ่บ โอ้ เมามันขนาดครับผม โอ้ คักขนาดครับพี่น้อง เมามันดีขนาด เอ้า สมอยากครับพี่น้อง อยากกะจัดครับผม หมูสามชั้น ต้มพะโล้ตุ๋นยาจีนหอมๆ อันนี้ต่อแลงอีกนะพี่น้องนะ นี่นะ ชิ้นใหญ่นะพี่น้อง วันอยู่ครับผม ใส่คำใหญ่ๆ เน้นๆ ก็แซ่บ โอ้ คักขนาด อันนี้ต่อแลงอีกครับ เบิ่งแล้วก็จัดครับ สิได้แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องให้เด้อครับ มื้อนี้บ่าววันก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ